สวัสดีครับผมเปาปังรีวิวนะครับวันนี้ผมก็จะมาขัดวัวไฟเบอร์กันนะครับผมผมกำลังช่วยลุงหรือ X-Man Art Dojo ขัดอยู่นะครับผม ซึ่งมันเป็นวัวไฟเบอร์นะครับผมที่ ทำมาสดๆเลยนะครับผมเพิ่งทำมาเลยนะครับผม ทำมาเมื่อวานแล้วนะครับผมแต่เสร็จไวไปหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำสีนะครับผมกำลังขัด ขัดเจ้า พุตตี้อยู่นะครับผมเอาเอาเจ้าพุตตี้มาปาดปาดปาดรอยต่อนะครับผม ที่ประกอบนะครับตอนที่ประกอบมันจะมีรอยต่อใช่ไหมครับก็ใช้พุตตี้ตัวนี้นะครับ มาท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 าให้มันเลี่ยมเลี่ยมนะครับผมตอนนั้นมันจะขุดขรุขระอยู่ใช่ไหมครับผมก็ร้อยมันแข็งแล้วใช้กระดาษทรายขัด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 นะครับผมมันก็จะเลี่ยมนะครับผม มาดูตัวไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับมีตัวอื่นอีกเยอะเลยนะครับนี่เนี่ยครับพวกนี้เลยนะครับผมยังไม่ได้ทำสีนะครับผม ซึ่งมีตัวตัวบางส่วนที่ติดหูแล้วนะครับผมบางส่วนที่ยังไม่ติดหูนะครับผมเหลืออีกไม่กี่ตัวที่ยังไม่ได้ติดหูนะครับผมผมก็จะรีบรีบติดหูนะครับผม อันนี้ก็คือ วัวที่ทำสีแล้วนะครับผมไม่ใช่ทองเหลืองจริงนะครับทองเหลืองจริงจะหนักมากแล้วก็แพงมากเลยนะครับผม อ่าผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผมนี่ ใกล้ๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวัวไฟเบอร์นะครับผมที่ที่หล่อไฟเบอร์มาแล้วนะครับผม แล้วก็เอามาทำสีนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย